อ่าสวัสดีครับจากทอมอเตอร์คนชัยครับไอ้สองสามตัวนั้นมา เฮ้ย ไอ้ทำกรองเลนกี่คัน อ่า
สองสอง
<laughs> อ่านะครับหนุ่มจากจากไหนครับ
ครับ
รูปหล่อนะ
จากรถไปมาครับ
ลำไปมานี่
ครับ
อ๋อแล้วมาถึงที่ร้าน ได้ยังไงครับ
ได้ ดู วิดีโอแล้วก็เห็นวัดนึงก็ขี่มาเรื่อยๆเห็น
อ๋อมามาตามชื่อ
ครับ
บอกชื่อวัดตะดานนี้ใช่ไหม
ครับวัดตะดันครับ
ร้านเราไม่มีประโยชน์เลยไม่ยอมปักหมุดอะไรเลยปักหมุดวัดตะดานเลย เนาะ เอามามาเพื่อทำอะไรครับผม
รีแมพครับ
ฮะ
รีแมพเพิ่มรอบ
อ๋อรีแมพครับเอาละครับหนุ่มจากลำไปมาศครับไหนดูหน้าหน่อยสิรูปหล่อเนี่ยคนเนี่ย <laughs> เอ้ย โอเคครับอ่ะวันนี้นะครับมารีแมพใหม่เอ้ยยังไม่ได้เคยรีแมพใช่ไหม
ยังครับเดิมๆโรงงาน
นอกจากแคมตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวฟังเสียงดูก่อนนะครับว่าเสียงยังไง อ่ะนายกุญแจล่ะครับ ท่อท่อพาดังหรือเปล่าเนี่ย อ่าเดิมเดิมก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากรีแมพเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ